เชอรี่ เข็มอัปสร เปิดใจเรื่องรักหลังโสดในวัย สี่สิบสอง ปี วัย สี่สิบสอง ปี ขออัปเดตสถานะหรือจะรีเทิร์นรักครั้งเก่า หลังจากที่เบรกรับงานแสดงไปนานกว่า แปด ปี เลยทำให้ทั้งแฟนคลับและแฟนละครอดที่จะคิดถึงเชอรี่ เข็มอัปสร สิริสุขะ นางเอกสาวแถวหน้าจากวิกพระรามสี่ไม่ได้ ถึงขนาดมีการเรียกร้องให้เจ้าตัวกลับมาวาดลวดลายโชว์ฝีมือบนจอแก้วให้ได้ชมกันอีกครั้ง ซึ่งสาวเชอรี่ก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วเธอเองก็คิดถึงวงการบันเทิงอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตอนนี้มีสิ่งอื่นที่สนใจมากกว่า จึงมองว่าถ้าหากในอนาคตอะไรหลายๆอย่างลงตัว รวมถึงมีบทที่เธอเองรู้สึกว่าถูกใจเมื่อนั้นก็ยินดีที่จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งอย่างแน่นอน ล่าสุดเชอรี่ เข็มอัปสรได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บเกี่ยวกับเรื่องสถานะใจในตอนนี้ โดยเธอนั้นเปิดเผยว่า ตอนนี้ไม่มีใครมีคนที่เข้ามา แต่ตอนนี้กำลังคัดเลือกอยู่ ตอนแรกเหมือนจะมีสเปคชัดเจน แต่ตอนนี้ชอบคนที่เป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม ไม่ชอบคนที่ปลอม เราชอบคนที่เคารพตนเอง นับถือตัวเอง และเคารพคนอื่นด้วย ตอนนี้โสดแต่ไม่เหงา มีน้องๆเด็กๆที่บ้าน กับความรักครั้งก่อนที่เลิกกันไป เขายังเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆสำหรับเราเสมอ เรารู้จักกันมา สิบห้าสิบหก ปี แม้ว่าเราจะไปกันไม่ได้ในฐานะคนรัก แต่ยังมีความปรารถนาดีต่อกัน พ่อกับแม่เขาก็เอ็นดูเราเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง เรารู้สึกโชคดีคุยกันได้ในหลายๆเรื่อง ณ วันนี้ไม่รู้เลยเรื่องรีเทิร์น อย่างไรก็ตามเรารอติดตามกันต่อไปกับเรื่องราวความรักของเธอจะมีหนุ่มคนใดจะได้ใจเธอไปครอง